สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับโจและรายการฮินดีวันละนิดครับ และเป็นประจำทุกครั้งนะครับที่เราจะมีครูฮินดีรับเชิญมา ซึ่งวันนี้พิเศษแน่นอนไปติดตามเลยครับ สำหรับครูฮินดีของเราวันนี้นะครับเป็นหนุ่มใต้ไฟแรงจากเมืองเกรลาครับ เขามีชื่อว่ามิทูนซีเซกาซึ่งตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ที่เดคกันคอลเลจคณะโบราณคดี ระดับปริญญาเอกครับ Namaste มิทูน Aap kaise hain?
या मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो?
วันนี้เป็นเรื่องของการสอบถามอาชีพครับ ปกติภาษาอังกฤษเราจะถามว่า what do you do แต่ภาษาฮินดีเราจะพูดแบบนี้ไปฟังพิสูจน์กันเลยครับ
For men, आप क्या करते हो? आप क्या करते हो? For female, आप क्या करती हो? आप क्या करती हो? In English, आप means you, क्या means what, karte ho, that's for men, means do. For women, karti ho.
ทบทวนอีกครั้งนะครับสำหรับวิธีการถามว่าคุณทำอาชีพอะไรในภาษาฮินดีสำหรับผู้ชายเราถามว่า Aap kya karte ho? Aap kya karte ho ครับ และสำหรับผู้หญิงเราถามว่า Aap kya karti ho? Aap kya karti ho ครับ วันนี้ครับเราก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพมาฝากกัน มีอะไรบ้างนั้นไปฟังพิสูจน์กันเลยครับ
First one, student. Uh, in Hindi is chhatra, chhatra. Second one, teacher. In Hindi, shikshak, shikshak. Third one, uh, shopkeeper. In Hindi, dukandar, dukandar. Fourth one, soldier. In Hindi, sainik, sainik. Last one, uh, lawyer. In Hindi, vakil, vakil. For example, I am a student. In Hindi, मैं एक छात्र हूँ। मैं एक छात्र हूँ। मैं means I, एक means a, छात्र means student, who means am, that's verb.
หรือเราสามารถพูดว่าเมตามด้วยอาชีพลงท้ายด้วยฮูครับ เช่นเมชัตราหูผมเป็นนักเรียนครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูฮินดีสุดหล่อของเรานะครับ มิทูนซีเซกา มิทูน thank you so much for your contribution.
Thank you. I am very much happy uh, with you people in your uh, program Hindi One Line.
วันนี้เวลาหมดแล้วครับคงต้องพบกันในโอกาสหน้า และสำหรับใครที่พลาดชมไม่ได้ดูรายการฮินดีวันละนิดและรายการสำนวนอังกฤษติดปากอย่าลืมติดตามชมได้ที่ learningpune dot com นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ